ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องโอปอพารวยนะครับผม ครับวันนี้มีข่าวดีจะมาบอกนะฮะสำหรับความฝันของโอปอนะครับเนาะครับเมื่อคืนเนี่ยฝันดีนะฮะฝันดีนะครับผมก็เลยอยากแบ่งปันนะฮะแต่มันก็หลุดมา2งวดแล้วล่ะครับแต่อยากจะแบ่งปันพ่อแม่พี่น้องนะฮะเผื่อใครชอบแนวทางของโอปอนะครับเนาะครับใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะฮะกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับผมทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับเนาะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเนาะครับผมเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวเราจะ บอกความฝันดีกว่านะฮะนะความฝันของตัวเองนี่แหละเนาะว่าจะเป็นตัวไหนนะครับเดี๋ยวมารับชมรับฟังกันครับผมครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ค่ะ แอดโอปอ อันมื้อว่านนี่เซียนชัยภูมิเพิ่นว่าเพิ่นฝัน
ฮะ
ว่าปู่มาบอกเลขอยู่กับโอปอสามตัวตรง
โอ
แต่ว่าเมื่อวานโอปอบ่มีเลข
้ ไม่มีครับก็มีแต่
มาฝันบ่
ทะเบียนรถแหละครับเป็น
มาฝันใหม่บ่
ฝันใหม่ผมฝันสองรอบแค่นั้นแหละครับฝันสองรอบ
โอ้คือมาฝันเมื่อคืนนี่
ครับผม
แต่ว่าเซียนชัยภูมิเพิ่นทักโอปอมาว่าเลขอยู่กับโอปอคือภูมิปู่เพิ่นบอกเพิ่นน่ะแหม
ครับ โอ้ใช่ใช่ใช่เห็นเซียนชัยภูมิว่าอยู่
ค่ะ
นะฮะว่าเลขอยู่กับโอปอ
FC ก็เลยว่า อยากทราบเลขสามตัวที่อยู่กับโอปอเป็นตัวใด เป็นจังใดเนาะค่ะ เป็นฝันบ่ค่ะหรือจังใด
เอาเป็นความฝันดีกว่าเนาะ
ค่ะ
คือผมฝันว่ามี คนเพื่อนกันนี่แหละครับ
ค่ะ
คือชอบโทรศัพท์ผมมาก หากินในโทรศัพท์นี่แหละคราวก่อนก็191กับโทรศัพท์เนี่ยเนาะ ครับคือ เอาโทรศัพท์ผมไปเอาโทรศัพท์ผมไปเป็นเล่นไปอะไรปรากฏว่าชอบโทรศัพท์ของผมนะ
ค่ะ
ชอบ ก็เลย วิ่งหนีผมก็วิ่งตาม
ถือโทรศัพท์โอปอแลนเลย
ใช่ครับผมเอาไปกดเล่นอย่างนี้นะฮะบอกว่า
อืม
ชอบมือถือเครื่องนี้อุ้ยชอบเล่นดีอะไรอย่างเงี้ย ครับก็เลยโอ้ ก็เลยแต่ช่วงสุดท้ายเขาก็ให้คืนนะฮะเขาก็ให้คืนอยู่ครับผม้
อืมก็ให้คืนอยู่โอ
ก็อ่ะเอาคืนไป โอ้แต่โทรศัพท์นี่เล่นดีมากๆเลยนะอย่างนี้นะฮะ ครับ
ฝันเกี่ยวกับโทรศัพท์
เกี่ยวกับโทรศัพท์ครับผม
ฝันเที่ยเดียวนี่แหละ
ฝัน ครั้งเดียวเลยแหละครับผมครั้งเดียวเลย
อืมว่าสิบ่ฝันงวดนี้เนาะ
ครับที่ว่าเน้นๆนะตอนแรกว่าจะไม่ปล่อยนะครับเพราะว่าผมก็หลุดมาสองรอบแล้วว่าจะซื้อเอานะฮะ
จะซื้อเอา ค่ะ
ครับก็อยากจะลองดูครับเป็นแนวทางนะครับเนาะ
พอดีเซียนขาเพิ่นทักเมื่อวานนี่
อ่า เซียนขาทักมาว่าเลขอยู่กับผม
ก็เลย ว่าสิบ่บอก FC ก็โทรถามเขามาหลาย
ครับผมก็เอาลองแบ่งปันดูเผื่อ
ค่ะ
ถูกใจพ่อแม่พี่น้องนะครับแล้วถูกใจท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม
ค่ะคันผู้บ่มักก็ เบิ่งใบไว้ซื่อๆก็ได้เนาะ
ครับ วันนี้มีหางเดียวครับผมวันนี้มีหางเดียวนะฮะ
อืม
สำหรับแนวทางนะครับ
สิเป็นเบอร์โทรศัพท์บ่ค่ะ
เป็นเบอร์โทรศัพท์ครับผมเป็นเบอร์โทรศัพท์นะฮะ
อืมเป็นเลขหน้าเลขท้าย
อืม สำหรับคนที่ชอบ แต่สำหรับผมผมว่าเลขท้ายนะ
โอปอสิปล่อยแต่เลขท้าย
เลขท้ายครับ
ค่ะแต่เลขอันเต็มเต็มแต่ว่าตัวทั้งหน้าบ่บอกก็ได้เพราะว่าเครื่องนี้ใส่ทำงานเนาะ
ครับผม
เลขเต็มเต็มมันนี่สิเป็น5012139
ครับผม
ค่ะแต่ว่าโอปอสิเอาแต่เลขท้ายบ่ค่ะ
ครับผมเอา139นะครับ
เท่านี้
139ตัวเดียวนะฮะ
งวดที่แล้วโอปอก็บอกอยู่ว่ามือหรือมือเลขออกเลยเนาะ
ครับ อย่างนี้นี่แหละผมจะฝันได้วันสุดท้ายนี่แหละที่บอกให้เบิกทรัพย์ไปซื้อให้หน่อยว่าแอร์ผมเสียนะฮะ
อืม อืม
แอร์ผมเสียให้ซื้อ149ให้หน่อย
แอร์ เป็นหยังจังว่า 149
ซื้อ 14กับ 94เพราะว่าแอร์ผมเสียมันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้แหละจะเกิดเหตุการณ์ว่าจะมีอะไรที่มาดลจิตดลใจอย่างนี้นะ
มือสุดท้ายเลย
ครับ ครับผม
แต่ว่าก็บ่ได้ซื้อให้
ไม่ได้ซื้อให้ครับ
เพราะว่ามันเป็นทะเบียนบ้านบ่เนาะ
ครับผมเป็นทะเบียนบ้าน 149คือลองเสี่ยงดูนะฮะ
ค่ะ
ก็เป็นแนวทางนะครับผมจะซื้อทันไหมครับแค่นั้นเองนะครับเนาะมันจะ 10โมง11โมงแล้ว
สิบ่ทันอยู่บ่ค่ะ
ครับผมแต่สำหรับผมผมจัดไว้แล้ว
โอ้ซื้อไว้แล้วมื้อเช้านี้แอดโอปอไปรอซื้อแล้ว
นะครับครับผม ครับซื้อท้ายลอตเตอรี่แล้วครับผม139 136นะครับผม
ค่ะ
ก็คือว่าผมกลับหัวด้วยเพราะว่าการที่ผม ซื้อแนวทางเนี้ยผมต้องกลับหัวด้วยเพราะว่าเผื่อกันพลาดนะครับผม
กันพลาด
แต่ว่า3993เนี่ยผมก็ไปเน้นอยู่นะฮะไปซื้ออยู่ 63
สองตัวเน้นตัวใดค่ะสองตัว
2ตัวเหรอครับ2ตัว2ตัว ที่เน้นๆที่ผมชอบนะไม่เกี่ยวกับเลขความฝันนะ
ค่ะ
ที่ชอบนี่ก็มี34
อื
ครับ
ม
34กับ35นี่แหละครับผม
ค่ะ
ที่ชอบนะ
34 35มาแต่ไสเนาะ
เป็นเลขชอบนะครับผม34 กับ 35
อ๋ออ๋อ มากกะจังตามบ่มากกะผ่าน
ครับ ครับผม34 35 45นี่แหละครับที่ผมชอบนะ
อืม
ครับ45นี่ <laughs> ตั้งแต่เขียนใส่ตัวนะแต่ยังไม่ออกสักทีอยู่แต่ผมก็ตามตลอดนะผมชอบตัวนี้นะฮะ
ยังบ่ออก เอาง่ายๆว่ามัก3
ครับ
4 5เนี่ย
34 35 45นี่แหละครับ
อืม
ครับผมที่ชอบนะฮะ
ค่ะแต่ว่าก็มื้อนี้สิลงแต่เลขฝันเนาะมันสิหลายตัว
ครับ เอา139กับ136นี่แหละครับผม
คือตัวเน้นเนาะ
ครับ
ค่ะหนึ่ง
เป็นแนวทางนะครับเนาะ
แต่เก่าก่อนฝันเห็นโทรศัพท์นี่มักสิมาเลยเนาะค่ะ
ครับ ครับผม ก็ มีแต่บอกคนอื่นนะเวลาแต่แปลกนะแปลกเวลา ออกกล้องอย่างเงี้ยมันไม่ค่อยแม่นนะ <laughs> แปลก
ว่าบ่แม่นก็บ่แม่นเด้โอปอเจ้าถือมาหางวดติดเด้สุดนั้น
ใช่ไหม ครับ มันก็ใช่อยู่แต่ว่า
มันก็มาห่างสองงวดมันก็ธรรมดาเขาทุกงวดก็รวยโพดเนาะ
ใช่ใช่ใช่ มัน แมนครับผม
อืม
ก็ลองดูครับลองดู139กับ 136นะ
ค่ะ
มันตัวเดียวกันนะผมก็ว่ามันจะซื้อง่ายอยู่หรอกลอตเตอรี่ก็น่าจะยังไม่หมดนะครับ
ไม่น่าอั้น สิอั้นบ่ว่าอั้น
น่าจะยังไม่หมดนะครับสำหรับลอตเตอรี่นะฮะ
ยังไม่หมดอืม
139 136 นะครับผม
ค่ะ
ครับทางช่องก็เสนอเป็นเพียงแค่แนวทางนะครับผม
มาแต่จังสื่อน้ำเนาะ
ครับการลงทุนมีความเสี่ยงนะฮะ นะครับผม ลองใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเป็นเลขความฝันนะครับผมไม่ใช่เลขสูตรไม่ใช่เลขคำนวณนะครับเป็นเลขความฝันนะฮะ
ค่ะ มาตรงกันกับเซียนชัยภูมิเพิ่นทักกันนะเพิ่นว่า
ครับผมก็เลย
เพิ่นทักว่าจังไดก็เมื่อวานนี้
เซียนชัยภูมิเซียนขานะครับผมที่สร้างบ้านได้3หลังเนาะครับก็ต้อง
ค่ะ
ขอกล่าวถึงนิดนึงนะครับสำหรับเซียนชัยภูมินะครับขออนุญาตนะครับผมคือฝันบอกว่าเลขปู่บอกว่าเลขอยู่กับโอปอนะ3ตัวนะ
ค่ะ โอ
อ้าว อยู่กับโอปอ3ตัว
้
ครับแกก็ถามผมอยู่ว่า
ว่า
เมื่อคืนฝันหรือยังผมก็บอกว่าผมยังไม่ฝันเมื่อวานนะ
ยังบ่ฝันเลข
ยังครับผมแต่เลขชอบอ่ะผมมี ผมชอบทะเบียนรถผม
ตัวใดฮะ
078 9078ผมก็บอกแกตรงนี้นะฮะ
ชอบ
ครับผม
ค่ะนี่คือเลขชอบตอบเพิ่นไปเมื่อวานแต่ว่ากับเมื่อคืนพามาฝันอีหลีบัดนี้
ครับผมต่อไป ฝันนะครับได้139เป็นเบอร์โทรศัพท์ของผมเอง
เป็นเบอร์เลขท้ายโทรศัพท์ท่านผู้ชม
นะครับ ครับผม ครับลองพิจารณาดูนะครับเป็นความฝันนะครับผม
ค่ะ ท่าน
ลองพิจารณาดูนะฮะ
ว่าสิบ่เว้ากับ FC ก็โทรถามเพราะว่าเซียนขาเพิ่นทักมา
ใช่ครับผม ครับ
เมื่อวานผู้ใดได้เบิ่งคลิปของเซียนชัยภูมิก็ส่งยินเพิ่นถามเนาะ
ครับผม
ก็ส่งยินเพิ่นถามว่าปู่มาบอกเลข3ตัวอยู่กับโอปอว่าซั่น
ครับ 139
โอปอ ได้ออกโล่งพี่น้อง
ครับผม
139
139เป็นเบอร์ท้ายเบอร์โทรศัพท์ผม
ค่ะบัดนี้136เนี่ยค่ะ
136ก็คือ9กับ6กับหัว ครับผม
กันพลาด
ครับผมจะซื้อแบบนี้ซื้อถ้าซื้อ9ผมก็ต้องซื้อ6
ค่ะกันพลาดกลับหัวเอา
อย่างเงี้ยครับ ครับผม ก็ลองพิจารณาดูนะครับผม
ค่ะ
ครับ
ถามพ่อได้เป็นแนวทาง FC เพิ่นก็ถามเขามาหลาย
ครับผม ใช่ครับ
เมื่อนี้ก็เลขออกก็ได้ค่ะแอดโอปอ
ใช่ ขอให้เฮงๆรวยๆกันทุกท่านนะครับเนาะ
มีความรู้สึกว่าสิถือเลขแน่บ่ค่ะมื้อนี้
ดีใจนะความรู้สึกว่าผมดีใจนะครับ
เป็นหุ่มๆใจได้บ่มื้อนี้
ใช่ใช่ใช่ว่าอยากให้ถูกกันทั้งประเทศเลยเนาะ
<laughs>
จะได้มีเงินใช้กันนะครับเนาะ
ค่ะไปหลายสำนักมาก็สิมีเลขเด่นอยู่เนาะ
ครับมีเลขเด่นนะครับผมครับ
มาแห้งที่สุดตัวใดค่ะไปได้หลายหม่อง
มาแรงที่สุดผมว่า58เนี่ยแรงนะ
58 85กลับบ่
ครับ 58 กับ03เนี่ยผมว่าแรงนะ
เนาะ
ครับ15เนี่ยผมว่าแรงฮะ
เพราะว่ามื้อเช้า
มา
แอดโอปอไปเลาะบ่มีคือกัน
ไม่มีครับผมก็เลยได้แต่ของผมนี่แหละ139นะครับผม
ได้ซื้อเลขเจ้าของพ่อ
ครับแล้วก็34
ค่ะ
35แล้วก็45แค่นั้นเอง
ค่ะ
นะฮะ
จังใดก็ขอบคุณแอดโอปอเด
ครับผมครับขอบคุ้ณคร
อค่ะสิลงัให้
บ
FC ด่วนๆเด้อ
ครับผม ทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับน้องเป็นความฝันนะฮะเป็นความฝันฝันว่าได้ มีเพื่อนเอาโทรศัพท์ผมไปเล่นนะครับเนาะท้ายโทรศัพท์ก็คือ 139 นะครับผมส่วนเบอร์โทรเต็มๆก็คือ 501 นะครับข้างหน้านะครับเนาะครับก็ต้องขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับผมที่ได้เข้ามารับชมและรับฟังช่องโอปอพารวยนะครับอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับครับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ